สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาสอนวิธีการนะครับถอนเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ก็เป็น วิธีการถอนเงินนะครับแล้วก็มาดูกันว่าการถอนเงินของคลิปนี้นะครับแล้วก็แอปนี้จะสามารถที่จะถอนเงินได้ไหมถ้าเราเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้เรามีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนหรือขั้นตอนนะวิธีการถอนเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปใหม่แอปนี้สามารถที่จะถอนเงินได้หลายช่องทางมาก PayPal TrueMoney Binance นะครับ Gcash Dana Payeer สามารถถอนได้นะครับ แล้วก็ Lazada ก็มีเหมือนกัน นะครับวันนี้นะครับผมนะเรามาอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Crazy Kitchen นะครับผมนะนี่ทุกคนนะเป็นอันนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะทำการถอนเงินนะครับจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ เมนูนะในส่วนการถอนเงินนะครับ ซึ่งการถอนเงินขั้นต่ำของแอปนี้ถ้าเราจะถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet เราต้องมีคะแนน คะแนนก็คือจะอยู่ข้างบนนี้ที่เป็นสีขาวๆนะก็คือขั้นต่ำจะอยู่ที่ 690,000 คะแนนนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 1,889,319 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรานะครับจะทำการ ถอนเงินนะครับ วิธีการถอนเงินก็มาที่เมนูการถอนเงินนะครับ ก็คือน่าเป็นเมนูโปรไฟล์นะ เมนูโปรไฟล์เมนูนี้เลยทุกคนนะ ซึ่งก็ให้เรากดคำว่า withdraw จากนั้นนะครับให้เราเลือกช่องทางที่เราจะถอนเงินเลย ก็ถ้าเป็น True Money ต้องเป็น 0.69 ดอลลาร์หรือ 690,000 เหรียญ ถ้าเป็น Binance 350,000 เหรียญ Payeer 350,000 เหรียญ ถ้าอื่นๆก็มาดูได้เลยนะครับ แต่ว่า PayPal นั้นต้องเป็น 1,40,000 เหรียญนะครับผมนะ Perfect Money ก็เช่นกันนะครับก็เป็น 1,40,000 เหรียญ ส่วนถ้าใครจะแลกเป็นบัตรของ Lazada ต้อง มีคะแนนประมาณ 350,000 เหรียญนะครับ ส่วนเราวันนี้ก็เป็น True Money Wallet นะครับ กดเลือกเป็น True Money แล้วก็กด Confirm จากนั้นให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเรา และจำนวนเงินที่เราต้องการถอนเงินแล้วก็กด Verify มีค่าธรรมเนียม 2.5% นะครับผม ซึ่งการถอนเงินครั้งแรกเขาจะให้เรายืนยันตัวตนด้วยนะครับด้วยการสแกนใบหน้า ถ้าเรายืนยันผ่านก็สามารถถอนได้เลย ถ้าไม่ผ่านก็คือต้องยืนยันจนกว่าจะผ่านนะครับ นี่คือเขาจะให้เรายืนยันนะครับ เราก็กด verify แล้วก็สแกนได้เลยนะครับ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนผ่านไปเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้เลย congrats ยินดีด้วยนะครับ เราได้ทำการถอนเงิน 1.88 ดอลลาร์ แล้วก็ถ้าใครอยากได้โบนัสอีก 0.02 ดอลลาร์นะครับ เพียงแค่เราทำ 3 ขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะได้รับนะครับอินชาอัลลอฮ์ตรงนี้นะครับ ซึ่งการถอนเงินนั้นก็คือจะใช้เวลานะครับ นานสุดก็คือ 3 วันด้วยกันนะครับผม และนี่คือขั้นตอนการถอนเงินจากแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับ ส่วนการหาเงินนะครับผมทำคลิปวิดีโอสอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน Crazy Kitchen แล้วก็เกี่ยวกับการสมัครสมาชิก แล้วก็เกี่ยวกับการแนะนำเมนูต่างๆ อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการ สร้างรายได้นะครับ แล้วก็ช่องทางการถอนเงินนะครับ ก็สอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิดีโอที่ผมสอนใน YouTube นั้น แปะลงในใต้ description นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่ไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ทำให้คลิปนี้ยืดยาวมากเกินไปนะครับผมนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมในส่วนของreferral เนาะวันนั้นก็คือผมก็ได้ทำการแนะนำไปตอนนั้นทุกคนน่าจะยังไม่เห็นภาพเนาะก็ในส่วนนี้คือว่าในส่วนขั้นตอนของ milestone นะครับ ถ้าเรานำลิงก์ของเราไปแนะนำนะครับ แล้วก็มีคนสมัครเข้ามา เขาทำการ verify รู้ได้ไงว่ามีคน verify กดคำว่า list นะครับ ก็จะมีจำนวนคนที่สมัครสมาชิกมา จะมีคำว่า unverify แล้วก็ verify อ่ะรู้สึกว่ามีเงินเข้ามาทุกคนที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ นี่ทุกคนนะ ก็เงินเข้ามาอยู่ที่ 59 บาทนะครับ ที่เราถอนไปเมื่อกี้ ก็ได้รับเงินจริงแอปพลิเคชันนี้สามารถถอนเงินได้จริงนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้ต่อนะ ที่เป็น Verify นะ ถ้าหากว่ามีคน Verify ครบ 5 คนถ้ามี Verify ครบ 5 คนไปที่คำว่า Milestone นะครับตรงนี้เลย ถ้ามีคน Verify ครบ 5 คนจะได้รับโบนัส 0.1 ดอลลาร์ ถ้า Verify จำนวนทั้งหมดครบ 10 คนได้ไปอยู่ที่ 0.15 ดอลลาร์ Verify ครบ 20 คนรับไป 0.2 ดอลลาร์ Verify ครบ 50 คนรับไป 1 ดอลลาร์ Verify ครบ 100 คนรับไป 2.5 ดอลลาร์ Verify ครบ 250 คนรับไป 5 ดอลลาร์ Verify ครบ 500 คนรับไป 10 ดอลลาร์ และ Verify ครบ 1,000 คนรับไป 20 ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของรางวัลสำหรับคนที่แนะนำนะครับ แล้วก็มีคน Verify นะ ส่วน Leaderboard ตรงนี้ คือจำนวนคนที่ เรานั้นแนะนำไปนะครับ แล้วก็เราติดอันดับทุกคนนะ แต่ว่าของผมนั้นไม่ได้ติดอันดับทีเนาะ เพราะว่าคนที่ติดอันดับก็คือจะเป็น1ใน10นะครับ ที่จะได้รับรางวัลที่เหลือนั้นก็ ไม่ได้รับรางวัลทีนะครับ ผมตรงนี้นะ อันนี้ก็มาดูในส่วนของอันดับได้นะครับ นี่ทุกคนนะก็ตามนี้เลยนะครับ ผมหาของผมไม่เจอนะ น่าจะไม่ติดอันดับเลยทุกคนของผมนะ อันดับหนึ่งนะครับ คนนี้เลยเนาะ แนะนำไป 108 มีคนแนะนำไป 108 referral คนนี้ 71 referral คนนี้ 68 referral นะครับผม นี่ทุกคนนะ อันดับ 1 นะ มีโอกาสรับไป 25 ดอลลาร์ อันดับ 2 15 ดอลลาร์ อันดับ 3 5 ดอลลาร์ แล้วก็อันดับ 4 กับอันดับ 5 คนละ 1 ดอลลาร์ด้วยกัน อันดับที่ 6 จนถึงอันดับที่ 10 นะครับ คนละ 0.6 ดอลลาร์ตรงนี้คือคนที่จะทำภารกิจ referral ก็คือกด copy link ตรงนี้แล้วก็ไปตกแต่งรูปภาพนะครับ ผมแนะนำให้เราไปทำเป็นรูปภาพนะเผื่อใครจะทำเป็นโพสต์ ก็ไปที่ Canva ใช้แอปพลิเคชันไหนก็ได้เนาะก็ใช้ Canva ก็ได้แล้วก็ไปทำรูปภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชันนะหรือไม่ก็ขั้นตอนการสร้างรายได้ แล้วหลังจากนั้นค่อยไปที่โซเชียลนะครับ จะไปโพสต์เป็นภาพอย่างเดียวนะหรือเป็นของ Facebook ก็ได้ Facebook ก็จะเป็นเพจแต่ไม่ก็เป็นกลุ่มก็ได้นะครับ เราไปโพสต์ได้เลยแนะนำให้เรานั้นแปะลิงก์ของเราด้วย เพื่อที่ว่าคนที่เขาสมัครสมาชิกก็คือก็จะสมัครผ่านลิงก์ของเรา เพราะว่าแอปนี้ไม่มีโค้ดรหัสเชิญนะครับ หรือถ้าเราจะไปทำคอนเทนต์อื่นๆ ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่าสายทำ referral นั้นก็จะมีโอกาสรับรายได้นะครับมากกว่า 1 ช่องทางอยู่แล้วทุกคนนะ ก็คือนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของการคลิกลิงก์เมื่อมีคนคลิกลิงก์ของเรา 1 คนก็รับไป 0.0001 0.0001 ดอลลาร์นะครับ 100 คนก็ 0.01 ดอลลาร์ 500 คนก็ 0.05 ดอลลาร์เนาะ ตอนนี้ของผมก็ 373 คลิกด้วยกันก็ได้มาอยู่ที่ 0.0373 ดอลลาร์ อันนี้ช่องทางแรก ช่องทางที่ 2 คือ Give Away ก็เป็นในส่วนของการสุ่มรับรางวัลนี่ทุกคนนะ ก็สุ่มนั้น 1 วัน 1 คน 25 ดอลลาร์ แล้วก็ต่อมาคือ Leaderboard แล้วก็ Milestone นะ อันนี้คือมันมีช่องทางรับรายได้มากกว่าช่องทางอื่นในส่วนของคนที่ทำ referral นะครับ โอเค ทุกคนนะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆกันทุกคนนะครับผมแล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ